รู้แค่ว่าสองดอลลาร์สี่สิบเก้ามันราคาถูกมาก นี่ผักอันนี้ก็มีทุกคน อะไรนะแฟง ดูบวบก็มีก็ยังมีเลยทุกคนนี่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ มะละกอเขียวก็มี โอ้ยมะรุมก็ยังมีทุกคนดู ต้นกระเจี๊ยบก็ยังมีอ่ะ ดู
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarlena Aus วันนี้เราก็มาชอบอาหารกันอีกแล้วทุกคนวันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ อ่า Fairy Meadow เนาะมาซื้ออาหารกันเซ็ต
Do you want trolley or basket? We get trolley, eh?
You get trolley sir? If daddy daddy get trolley. ดูส้มแมนดารินมันน่ากินมากเลยดู ลูกสีส้มๆใหญ่ๆ ส้มแมนดารินนี่ก็โลละสองดอลสี่สิบเก้าเนาะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อข้างในกันเนาะ ของที่นี่ก็ราคาจะถูกมากทุกคน เปรียบเทียบกับถ้าเราซื้อในห้างเนาะดู อะโวคาโด สามลูกสามดอลลาร์ เวลาเรามาซื้อของที่นี่เขาจะมีตะกร้าให้เรานี้เนาะถ้าสมมติว่า เขาเราไม่เอาตะกร้าเราก็จะซื้อแบบนี้ก็ได้แล้ว แต่ถ้าเราต้องการที่จะเลือกเราก็เอาตะกร้าแบบนี้เนาะซึ่งเราจะมาเอาส้มอันนี้ทุกคน สองดอลลาร์ ninety-nine สำหรับหนึ่งกิโลหนึ่งจะมาเลือกกัน คุณสามีลองแล้วเขาบอกว่าหวานเราก็เลยเอาแบบนี้ ลูกเล็กแต่ว่าหวานใช้ได้นี่ ส่วนโซนทางฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแอปเปิลหมดเลยเนาะแอปเปิลแบบนี้ทุกคนเนี่ยหวานแล้วก็หอม แอปเปิลสีแดงก็โลละสามดอลเก้าสิบเก้าเนาะส่วนนี้สีเขียวออกสีเขียวทองทองโลละสามดอลเก้าเก้าเหมือน กัน
You want one, Daddy? Two ninety nine. You want one? ลูกแคร์คนลูกแคร์สองดอลเก้าสิบเก้าต่อกิโล
ด้านนี้แล้วกันเนาะ สับปะรดวันนี้ก็ลูกใหญ่มากทุกคน ดู ลูกละสองดอลเก้าสิบเก้าถ้าเราซื้อในห้างลูกจะ มันจะแพงกว่านี้เนาะเพราะลูกใหญ่ดู ดูทุกคน ลูกใหญ่มากเราจะเอาไปลูกนึง เอาไว้ไปทำผัดเขียวหวานเนาะ
Yeah.
ลืมไปทุกคนนี่ให้ลืมให้ดูสับปะรดมีสองหัว เป็นประมาณนี้เพิ่งเคยเห็นถึงว่าลูกมันใหญ่เนาะ เอามะละกอสุกไปด้วยหนึ่งลูกมะละกอก็อยู่ที่ สี่ดอลเก้าเก้า
เอาฟักทองไปด้วย
เหลืองน่ากินมากเลย โอ้ยดูพริกทุกคน เม็ดมันใหญ่มาก ดู แค่จะดูกระเทียมทุกคน ถุงหนึ่งสองดอลเก้าสิบเก้าได้เยอะมาก ส่วนข้างในนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อเนาะ วันนี้คุณสามีจะมาซื้อ เนื้อหมูไปทำมา Sunday roast นะวันนี้ คุณสามีจะเป็นคนทำกับข้าว เนื้อแพ็คนี้ก็ยี่สิบห้าดอล
Yeah, well, I've got four kids, adult kids, I've got two.
This one nugget อร่อยทุกคนสิบสองดอลลาร์ได้เยอะมาก
Six will that do.
กระดูกหมูไปด้วยนะเอาไว้ไปทำมาก๋วยเตี๋ยว น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวแพ็คนี้ใหญ่แล้วก็หนักมากราคาหกดอลลาร์สี่สิบห้าเอง ราคาถูกมาก ดูทุกคน อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า chicken wing ใหญ่มากเลย สองดอลลาร์สี่สิบเก้ามันราคาถูกมาก เราจะมาเอาอันนี้ทุกคน ลาตูมไปกินนะ เอาไปย่าง ใส่กระทะอร่อยมาก ดู นี่ผักอันนี้ก็มีทุกคน อะไรนะแฟง ดูบวบก็มี บวบอยู่ที่สี่ดอลลาร์เก้าเก้า ไอ้นี่ก็ยังมีเลยทุกคนนี่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ มะละเหรอนี่ห้าดอลห้าดอลเก้าเก้าก็กิโลหนึ่งเนาะ นี่ มะพร้าวอย่างนี้ก็มีมะพร้าวแบบว่าไว้เป็น ทำกะทิเนาะมะพร้าวสด มะละกอเขียวก็มี เอาปี กล้วยตานีเหรอ อุ้ยมะรุมก็ยังมีทุกคนดู เพิ่งเคยเห็นว่ามีมะรุมขายด้วย ดู อยู่ที่สิบเอ็ดดอลลาร์เก้าเก้าต่อ นี่กระเจี๊ยบก็ยังมีอ่ะ ดู นี่ที่ร้านแห่งนี้เขามีไอ้นั่นด้วยน้ำส้มคั้นสดๆขายด้วยเนาะเขามีเครื่อง แต่เราก็ต้องบริการตัวเองเนาะ สามีจะเอาขวดหนึ่ง ห้ามันเสียฟวัน
Yeah, well, yeah.
เครื่องปั่นก็จะเป็นประมาณนี้เลย เราไม่รู้ว่าต้องใช้ยังไง เราก็เลยต้องรอทางพนักงานเขาทุกคน โซนนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อพวกไส้กรอกสลามิของฝรั่งเขาเนาะ อ่า อ่า ขวดนี้อยู่ที่ ห้าดอลเก้าสิบเก้าคนทุกคนดีมากมันเป็นน้ำส้มที่สดเลยเนาะขาไก่ก็มีทุกคนขาไก่อยู่ที่สี่ดอลเก้าเก้า อันนี้เป็น ตับเนาะตับที่เก้าเก้า ไข่นกทุกคน เจ็ดดอลเก้าเก้า ได้เวลาจ่ายเงินค่าของแล้วเนาะของเราที่ได้วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ได้ตั้งใจมาเนี่ยถ้าตั้งใจมาคงจะได้เยอะกว่านี้แน่นอนเลยส่วนป้ายที่เห็นอยู่ข้างบนนี้คือป้ายของอาหารแต่ละประเทศที่เขาเอามาขายในร้านแห่งนี้เนาะ หลังจากที่พวกเราซื้อกับข้าวกันเสร็จแล้วเราก็มาต่อกันที่นี่เลยเนาะซึ่งเป็นร้านที่อยู่ติดกันกับร้านที่เราซื้อกับข้าวร้านนี้ก็มีชื่อว่า Garden Central เนาะเป็นร้านขายพวกต้นไม้ดอกไม้ประดับเนาะซึ่งสวยมากทุกคนเดี๋ยวมาดูข้างในกันข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เลย อุ้ยดูดอกไม้กระถางนี้สิมันสวยมากกระถางนี้ก็สวยออกสีชมพูอ่อนๆเนาะ เดี๋ยวมาดูราคากัน ราคากระถางนี้อยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์เนาะสวยมากแล้วก็ราคาถือว่าแพงเลยแต่ก็สวยจริงๆ กระถางนี้ก็สวยออกสีส้มๆขาวเนาะ ราคาก็อยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดเก้าเก้า ราคาเดียวกัน ต้นกระบองเพชร ว่านกุหลาบว่านหางจระเข้ โอ้ยดอกไม้มีแต่สวยๆทุกคนวันนี้ไม่รู้ว่าจะเอาดอกอะไรดีดอกอันนี้ยิ่งสวยดู ดอกนี้ก็สวยทุกคนสีสันสดใสมากเลยเนาะนี่แต่ละดอก โอ้ยดูดอกอันนี้ทุกคน Gold Collection เหรอดู เราไม่เคยเห็นเราเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกดอกมันสวยมากดอกเหมือนคล้ายๆดอกไม้ปลอมเลยอะแต่เป็นดอกไม้จริงเนาะนี่สวยอะ เขาจะมีสีแดงสีเขียว อืมสวยมาก โอ้ดูทุกคน ตัว ใหญ่มาก
This aloe vera, is it? Good for your skin.
Yeah.
That'd be good for eczema.
Big นะ Yeah.
Yeah.
Oh, don't forget
Yeah.
this one's white have flower too.
You want?
First look, look the price how much baby?
Dickhead. You want? Thirty dollars.
Thirty.
Yeah, you want?
ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกกระถางเนาะกระถางก็มีให้เลือกหลายแบบอ่าเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้ทุกคนเขา เอ่อทำใหม่ดูสวยขึ้นเยอะเลย ล็อก
So you want me to go round the corner and you still have that video?
You still remember? Yes. เขาจัดใหม่ได้ สวยมาก
Yeah, your hair used to be for your work.
อืม
Oh, that's funny.
ฝั่งข้างในนี้ก็จะเป็นต้นไม้ในร่มทุกคน เซลูกรีด อะไรที่สั่นอะไรพวกเราเนี่ย สแกนกันได้ ดู มาก กระถางนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สามสิบสี่จุดเก้าเก้า เนาะ So mommy that one. My show me this one. That is easy.
Yes.
ทุกคนต้นนี้สวยมาก ราคาก็ สามสิบสี่จุดเก้าเก้า เหมือนกัน เอาไปไว้ที่โต๊ะทำงานคุณสามีเนาะดูน่ารักมากเลย น่ารัก อยู่ในรองเท้าบูท เราจะเอาอันนี้ไปรองเท้า
Mommy, Mommy, I like Kitty Poppy.
นี่อะไรคิดสิมันสวยมากเลยทุกคน ดูรองเท้า
Mommy, Mommy.
The fuck ต้นนี้ทุกคนที่เขานิยมปลูกกันนะเนาะ ราคาแพงมากต่อกระถางนี่ ต้นนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าดอลลาร์นี่ อ๋อยี่ตกใจ
อุ้ยมาดูดอกไม้ฝั่งทางด้านนี้กันดู คิดว่าเป็นดอกอะไรน่าจะเป็นดอกกล้วยไม้เนาะทุกคนสวยมาก ปกติดอกกล้วยไม้ที่เราเห็นก็จะเป็นต้นเล็กๆเนาะแต่ต้นกล้วยไม้พันธุ์นี้เป็นต้นที่ ต้นสูงใหญ่ยาวมากและดอกก็เยอะแล้วก็ดอกใหญ่ดีด้วยสวยมากเลย
You like that?
โอ้ what is your mommy? โอ้มันสวยจังเลย What is it? Sheep แกะ
Yeah, sheep.
แกะ
Also.
ไม่น่าเสแกะ
This is a sheep.
Come on, going.
Oh, Daddy is
I think อันนี้ทุกคนเราได้ต้นไม้ไปสามต้นวันนี้
Hey, do it for free, eh? You can stay here if we play.
ต้นไม้ที่เราซื้อก็จะเป็นประมาณนี้เลย
ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่บุลงกองอีกแล้วเนาะไม่รู้ว่าจะไปไหนหลังจากที่ไปซื้อกับข้าวแล้วก็ไปซื้อต้นไม้มาเนาะตอนแรกว่าจะพาเซนาไป เที่ยว สวนไป เดินเล่นที่สวนสาธารณะแต่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเราก็เลยมาที่บุลงกองกันอีกเหมือนเดิมเนาะตรงนี้ก็จะเป็น ฮาบาร์เนาะฝั่งตรงนี้คุณสามีเขากำลังจะไปซื้อกาแฟมากินซึ่งเซนาได้วิ่งออกไปก่อนเราแล้วที่ถึงที่เล่นของเด็กฝั่งทางนู้นแล้วก่อนจะไปเราก็จะพาทุกคนมาดูดอกไม้สวยๆข้างหน้านี้ก่อนเนาะ สวยมาก สวนสาธารณะที่วงกองเนาะ เซนาไปไหนเราก็ไม่รู้ เซ คิดว่าเซนาไปอยู่ที่ ของเล่นตรงนู้นที่ไหนได้มาปีนต้นไม้อยู่ตรงนี้นี่เอง
แปรงฟันเซ อ่ะ
ส่วนข้างหน้าที่ทุกคนเห็นกันนี้ก็จะเป็นวิว harbour ที่บูลุงกองเนาะแล้วก็ตึก Harbourfront นี้ก็จะเป็นร้านอาหารซีฟู้ดซึ่งเป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อของเมืองบูลุงกองเนาะอาหารก็จะค่อนข้างแพงแต่ก็ อาหารนี้ถือว่าอร่อยใช้ได้เลย แล้วหลังจากนี้พวกเราก็จะพาทุกคนมาเดินเล่นที่บูลุงกอง Harbour เนาะเพราะเพราะเราเจอพี่คนไทยกับสามีเขาเราก็เลยไปหาซื้อกาแฟแล้วก็มาเดินคุยกันนิดหน่อยแล้วก็ชมวิวกันไป
See the police boat. Come on.
Would you come on fishing boat like this, catch, catch fish?
Yes, why not? Can't go that long ก็ได้ตรัง นั่นก็จะเป็นรถตำรวจเนาะที่เขาไว้ตรวจดูคนบริเวณใน คนที่ใช้เรือทางน้ำมันเนาะ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วได้เวลากลับบ้านแล้ว หลังจากพาทุกคนไปเดินดู harbour กันเสร็จแล้วเนาะ harbour อยู่ฝั่งตรงนี้นี่เองนี่ที่เราเดินกันไปเมื่อกี้ แล้วเราก็เดินกลับวนมาที่ park ที่เล่นของเด็กอีกแล้วเนาะเพราะว่าเซนาอยากเล่น โอ้มาเป็นเพลงอี she try to play. Her name is Norm. Say Norm. Where you going? Fair. Yes. Slowly. ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนของที่เราได้มาจาก Fremantle ที่เราไปช้อปปิ้งกันมาหมด สามร้อยกว่าดอลก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนดู เยอะมาก แซ่ แซ่เดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้อะไรกันมาบ้างเนาะดู เนื้อ เนื้อไก่กับปีกไก่เนาะนี่ ตัวนี้จะอยู่ราคาที่หกดอลลาร์สี่สิบห้า ได้เยอะมาก ไส้กรอกไก่ อันนี้ไส้กรอกเนื้อ กระดูกหมู chicken schnitzel เนื้อ rump steak คอหมู นี่เป็นพวกผัก นี่เป็นน้ำส้มคั้นสดๆที่เราซื้อมาจากร้านเนาะ นี่เป็นสับปะรด สับปะรดลูกใหญ่มาก เป็นประมาณนี้ ส่วนนี้จะเป็น spinach แช่แข็งคนเอามาไว้ปั่น เอาไว้ปั่นทำน้ำปั่นกิน เป็นประมาณนี้ นี่นี่จะเป็นกระเทียม เราได้กระเทียมมาสองแพ็คเลยฟักทองมะละกอสุก กล้วย นี่ก็ถั่วงอก เราได้ถั่วงอกมาเอาไว้มาทำก๋วยเตี๋ยวด้วยเนาะ นี่ก็เป็นเห็ด เห็ดแชมปิญอง แล้วก็ไอ้นี่เราไม่เคยกินเนาะ เราก็เลยจะลองกิน เราถามพนักงานที่ร้านแล้วเขาบอกว่ารสชาติคล้ายส้มลูกเล็กเนาะ เราก็จะเอามาลองดูกัน
ลูกแพร ส้ม เฮ้ย
ทุกคนดู เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ที่พาไปซื้ออาหารกันที่ Fairy Meadow แล้วก็พาไปซื้อดอกไม้สวยๆพวกนี้ แล้วก็พาเซน่าไปเล่นสวนสาธารณะหน่อยนึง แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเจอพี่สาวคนไทยกับแฟนเขาที่เขาไปเดินออกกำลังกายแถวนั้นที่วงกงพาร์คเนาะเราก็เลยบังเอิญไปเจอเขา ก็เลยพูดคุยเดินคุยกันที่ชฮาบ้าวุลงกงชฮาบ้ากันแป๊บหนึ่งแล้วหลังจากนี้เราก็กลับมาบ้านกันเนาะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนเนาะส่วนถ้าใครชอบวิดีโอก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บาย